สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอมีเมนูต้มเค็มปลายี่สกมาฝากกันค่ะ ปลายี่สกเป็นปลาที่มีก้างเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะเอามาทำต้มเค็มกันค่ะ ต้มให้ก้างเขานุ่มแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แล้วก็ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำสามเกลอค่ะ เอามาตำหรือปั่นก็ได้นะคะ กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ พอได้สามเกลอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ อาจจะใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหม้อไหม้ ผัดไปเรื่อยๆให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ เติมลงไปประมาณสัก สามร้อย มิลลิลิตรก็พอค่ะนะคะ แล้วก็คนๆๆให้ส่วนผสมเข้ากันนิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะปรุงค่ะ เริ่มจากเราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สัก หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ทรายขาวทรายแดงได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป สาม ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำ สอง ช้อนชาเพื่อให้สีสันสวยงามนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราใส่ผงปรุงรสลงไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลดไฟใส่สับปะรดลงไปค่ะ สับปะรดวันนี้เราจะใช้หนึ่งลูกนะคะ ตอนนี้เราใส่ทยอยใส่ก่อนค่ะ รองลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายี่สกลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะต้มประมาณ สาม ตัวค่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องเอาเกล็ดออกก็ได้ค่ะ หรือใครจะเอาออกก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อปลายี่สกเขาค่อนข้างจะแข็งนิดนึงค่ะ ก็เอาเกล็ดออกก็จะไม่เละค่ะ จากนั้นเติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ แล้วก็เติมด้วยหอมแดงนะคะ ขิง ฝานบางๆแบบนี้นะคะ หอมแดงก็ผ่าครึ่งก็พอค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเป็นกลีบ กระเทียมจีน ที่เป็นกลีบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ทุบนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เครื่องเทศเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้สนิท แล้วเราก็ต้มไฟอ่อนไปประมาณสัก ห้าถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้ก้างของเขานิ่มลงนะคะ ยิ่งต้มยิ่งอร่อย ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเลยค่ะ เราอาจจะใช้เตาถ่านในการต้มหรือเคี่ยวก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลย ไปลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ